พายุมาแล้วครับบรรยากาศดีมากเลยครับ ตรงนี้คืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับภูเขาสูงเลยครับยอดเขานู่นครับสูงมากเลย พายุกำลังมาครับ โอ้ยวิวสวยมากเลยครับ บรรยากาศสุดยอดครับ นะครับ โอ้ยสุดยอดจริงๆครับ ถนนที่ขึ้นมาก็สุดยอดเหมือนกันครับ โอ้ยลมเย็นดีครับลมเย็นดีมาก อืม ครับ พายุก็จะมาละ โอ้ยลมแรงครับลมแรง อากาศดีครับอากาศดี ฝั่งนู้นครับคือฝั่งที่ เรามานะครับนะ สูงมากครับ แต่ก็พอขึ้นได้นะครับถนนดีอยู่ครับ ใครมาเที่ยวก็มาได้นะครับแถวอำเภอปัวอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าเนี่ยครับ ขอบคุณมากครับ